ฝรั่งมาทีไรไม่รู้จะคุยอะไรดี เรียงประโยคไม่ถูกเลยค่ะครู วันนี้นะคะพลอยมีประโยคสวยๆนะคะ มาเติมให้คลังคำศัพท์คลังประโยคของคุณมีเพิ่มมากขึ้น คุณจะได้มั่นใจเวลาสื่อสารนะคะ ถ้าตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ เตรียมสมุดเตรียมปากกาเตรียมน้ำออกเสียงตามไปเลยนะคะ โอเค เริ่มกันเลยนะคะ To have second thoughts เนี่ยแปลว่าสองจิตสองใจเปลี่ยนใจไปมานะคะ โอเค to have second thought ตรงคำว่า thoughts นะคะ thoughts ไม่ได้อ่านว่าเต้านะคะ อ่านว่า thoughts ถ้ามันออกยากเนาะทือสึออกยาก เวลาพูดเร็วๆเนี่ย ตัดเสียง t ออกไปนะคะ ออกเป็น s ได้เลย thoughts thoughts ความคิดที่ 2 ก็คือเปลี่ยนใจไปมา มาดูตัวอย่างประโยคการใช้กันดีกว่าค่ะ She was having second thoughts about getting married ประโยคนี้นะคะ แปลว่าหล่อนเปลี่ยนใจไปไปมามาโอ๊ยจะแต่งไม่แต่งดีนะคะ เราเล่าเรื่องในอดีตเนาะ เพื่อนของเรานี่แหละแบบ เออ จะแต่งไม่แต่ง จะแต่งไม่แต่งอยู่นั่นแหละ เมาเพื่อน She was having second thoughts about getting married เออ หล่อนนะเปลี่ยนใจไปไปมามาแต่งไม่แต่งแต่งไม่แต่ง สรุปตอนท้ายไม่แต่ง <laughs> อ่ะ ต่อไปค่ะ What do you want to do now? Don't have second thoughts อันนี้เป็นประโยคที่เพื่อนหงุดหงิดไม่ไหวแล้วนะ แกยังไงเนี่ย แกสรุปแกจะไปภูเก็ตกับฉันไหม ไปไม่ไป ฮะ แกคิดมานานแล้วเนี่ย เปลี่ยนใจไปมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวไม่ไป เดี๋ยวไป เดี๋ยวไม่ไป โอเค What do you wanna do now? What do you want to want to ออกเป็น wanna wanna มาจาก want to ดังนั้น wanna บวก verb ได้เลย I wanna go, I wanna eat, I wanna drink, I wanna sleep, I wanna wake up early อ่ะ wanna บวก verb ได้เลย โอเค What do you wanna do now? ใส่อารมณ์ใส่อารมณ์นิดนึง ให้เราจำประโยคนี้ได้ What do you wanna do now? What do you wanna do now? สลัดหัวด้วยนะคะ ถ้าคุณอยู่คนเดียวตามพลอยเลยนะคะ What do you wanna do now? โอเค ต่อค่ะ Don't have second thoughts. Don't have second thoughts อันนี้เป็นประโยคคำสั่ง เวลาที่เราจะสั่งใครเราใช้ don't เข้าไปนะคะ แล้วก็บวก verb ได้เลย Don't go, don't drink, don't sit, don't sleep, don't wake up. Don't have second thoughts เห็นไหม คุณเห็นแบบว่าโครงสร้างไหม เวลาที่ใช้เนาะ เออ don't บวก verb ได้เลย ดังนั้น have second thought เนี่ยเป็นกริยาวลีวางได้หลัง don't เลย Don't have second thoughts. Don't have second thoughts. แกอย่าสองจิตสองใจ เปลี่ยนใจไปมา So what do you wanna do now? Don't have second thoughts. What do you wanna do now? Don't have second thoughts. คุณจะจำประโยคนี้ได้นะ ถ้าคุณคิดถึงสถานการณ์ของตัวเอง อย่างเช่น เราโทรไปถามเพื่อนแกจะไปกินก๋วยเตี๋ยวไหม เออ ไปไม่ไป เพื่อนก็เออไป สักแป๊บนึงโทรมา แกหรือว่าฉันติดงาน อีกแป๊บนึงโทรมา แกฉันว่าฉันไป อ่ะ แล้วก็โมโหนิดนึงหงุดหงิด What do you wanna do now? Don't have second thoughts. What do you wanna do now? Don't have second thoughts. โอเค thoughts อย่าลืมเสียง s ข้างหลังนะคะ โอเค อันต่อไปนะคะ to jump the gun. To jump the gun เนี่ย เป็นสำนวนแปลว่าแบบทำอะไรวู่วาม jump the gun jump แปลว่ากระโดด gun แปลว่าปืน กระโดดปืน ไม่ใช่นะ jump the gun คือแบบลั่นไก เออ jump the gun เนี่ย คือเห็นภาพว่าลั่นไก เวลาที่เราลั่นไกแล้วเราไม่มีสติก็คือการวู่วามอะนะ เออทำอะไรวู่วาม เวลาใช้นะคะ ใช้ยังไง นี่ค่ะ Keep calm, don't jump the gun. Keep calm, don't jump the gun คืออะไร มีสติ มีสติ keep calm มีสตินะคะ แบบว่าสงบสติหน่อย don't jump the gun อย่าทำอะไรวู่วาม เออ แกสมมติว่ามีคนเดินมาใช่ไหมเหยียบเท้าเรา เราก็แบบไม่ไหวแล้ว ฉันขอกรีดร้องอยากจะกรีดร้องตรงกลางตลาด เพื่อนก็จับแขนไว้แล้วแบบ keep calm don't jump the gun keep calm don't jump the gun เออ แบบนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างการใช้คำว่า jump ถ้าอยากออกเป็นเสียงฝรั่งนะคะให้ออกเป็นดอเด็กจอจาน jump jump เห็นไหมมันเป็น jump ไหมจอจานไหมไม่ มันเป็นดอเด็กจอจานผสมกัน jump jump keep calm don't jump the gun อันนี้ก็ยังไม่มีการเชื่อมเสียงเท่าไหร่นะคะ แบบออกได้ชัดทุกคำ keep calm don't jump the gun calm นะคะ calm calm คออมอ calm keep calm don't jump the gun โอเค ต่อไปนะคะ don't jump the gun think carefully about it first คืออันนี้คือประโยคซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อว่าคุณจะได้จำได้เนาะ jump the gun แปลว่าวู่วาม ใช้ยังไง keep calm don't jump the gun ได้ละหนึ่งประโยค อีกหนึ่งประโยค don't jump the gun think carefully about it first เออ ใครเคยไปห้างคาฟูบ้างคาฟู <laughs> จริงๆคำว่าคาฟูนะคะ มันอ่านว่า careful นะ careful ของฝรั่ง ถ้าเขียนอย่างเงี้ยอ่านว่า careful carefully ก็คืออย่างระมัดระวัง think carefully คือคิดก่อน คิดอย่างระมัดระวัง คิดดีๆก่อนนั่นเองนะคะ about it it ก็คือแทนสิ่งที่เราอยากจะพูดถึงนะ think carefully about it อาจจะแทนคำว่า it ด้วยคำว่า the plan think carefully about your job think carefully about him think carefully about her first คิดก่อน คิดเรื่องอะไรก็ใส่แทนที่คำว่า it ด้วยสิ่งนั้นนะคะ think carefully about it first don't jump the gun หรือ don't jump the gun think carefully about it first โอเค ทีเนี้ยคุณรู้แล้วนะว่า jump the gun ไม่ได้หมายถึงยิงปืนนะ หมายถึงวู่วาม โอเคนะคะ ถ้าได้แล้วนะคะ ได้แล้วเราไปต่อค่ะ absent mindedness absent mindedness นะคะ ก็คือโมเมนต์เบอร์เบอร์คุณเคยเห็นไหมคะ เวลาที่คุณแบบว่าโมเมนต์เบอร์เบอร์คุณหยิบกระเป๋ากับหยิบถุงขยะใช่ไหมคะจะโยนทิ้ง โยนกระเป๋าทิ้งค่ะ ถุงขยะติดมือ เออ อันนี้คือโมเมนต์เบอร์เบอร์นะคะ เวลาใช้อย่างเช่น in a moment of absent-mindedness I threw my key in the bin. In a moment of absent-mindedness นะคะ absent-mindedness absent-mindedness ถ้าเป็นคำใหม่นะคะ คุณพยายามพูดให้ได้ชัดๆเลยตั้งแต่ครั้งแรก absent-mindedness absent-mindedness นะคะ mindedness ก็คือโมเมนต์เบอร์เบอร์นะแก I threw my keys คำว่า threw threw มาจาก throw throw นะคะ แปลว่าโยนทิ้ง threw เป็น verb ช่องสองนี่เราเล่าในอดีต เมื่อวานนะแก โมเมนต์เบอร์เบอร์ของฉันน่ะนะ I threw my keys in the bin.
โยนกุญแจเข้าไปในถังขยะค่ะ ถังขยะใหญ่มาก ฉันต้องมุดลงไปเอากุญแจ God, oh my God. In a moment of absent-mindedness, I threw my key in the bin. That's why I was late at the office. That's why I was late at work. แค่เมื่อวานน่ะที่มาสายอะเพราะว่าตอนเช้านะ In a moment of absent-mindedness, I threw my key in a bin. <laughs> อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะคะ อ่ะ ประโยคที่ 2 นะคะ เพื่อความชัดเจนนะ ดูนะ In a moment of absent-mindedness, I shouted at him without mindfully thinking. คุณเคยเห็นนะว่าฉากนางเอกนะคะ คนนี้มันแย่ คนนี้มันเลวร้าย คนมันดีเลย อ่ะ แบบนี้นะแบบพระเอกก็งงเสียใจร้องไห้นะคะ หายหนีไปบวชอย่างเงี้ย แล้วก็นี่คือการเล่าเรื่อง In a moment of absent-mindedness, I shouted at him. ตะโกนใส่เขาไป without mindfully mind แปลว่าสตินะคะ แปลว่าจิตใจก็ได้ หรือว่าในที่นี้แปลว่าอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบ without mindfully thinking thinking คือการคิด without คือปราศจาก ปราศจากการคิดที่ยังไง ที่แบบไม่ไตร่ตรอง การคิดที่แบบไร้สติ In a moment of absent absent แปลว่าหาย ไม่มี ไม่ปรากฏอย่างเงี้ย absent in a moment of absent mindedness ในโมเมนต์ที่แบบสติเบลอบาไม่ได้มีตั้งสติอะไรเลย I shouted at him without mindfully thinking. Thinking คอควาย ไม่ใช่ thinking กอไก่ thinking thinking อ่ะ มันยาวเนาะพูดพร้อมกันอีกรอบ In a moment of absent-mindedness, I shouted, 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 I shouted at him เชื่อมเสียงด้วย shouted มีดอเด็ก ไปเชื่อมกับ at เป็น shouted at นะ shouted at him without mindfully thinking. โอเค อ่ะ รู้ไว้เดี๋ยวเรามาฝึกกันอีกรอบนะคะ ตอนท้ายวิดีโอ อ่ะ ต่อไปค่ะ behind someone's back behind someone's back นะคะ เป็นสำนวน แปลว่า ลับหลัง behind แปลว่าข้างหลัง someone's back back ในที่นี้ก็คือหลัง someone ก็คือใครบางคน ข้างหลังใครบางคน ลับหลังนั่นเอง เวลาใช้นะ สำนวนนี้เอาจริงๆ ไม่ค่อยในเชิงดีเท่าไหร่นะคะ ลับหลังนะทำอะไรลับหลังเงี้ย Do not talk behind someone's back. อย่ามาเมาส์ใครลับหลัง ไม่ดี อย่าทำ Do not talk behind someone's back. จริงๆ วัฒนธรรมการเมาลับหลังการนินทาอย่างเงี้ยก็มีกันทุกชาติอะนะ แต่ว่า มันก็มีกันทุกชาติเนาะ ก็มีกันทุกชาตินะคะ การนินทาเนี่ย มันก็ห้ามไม่ได้นะ พระพุทธเจ้าก็ยังถูกนินทา ดังนั้นเนี่ย เราก็เตือนใจของเราเองแล้วกันค่ะว่า do not talk behind someone's back. Do not talk behind someone's back. ต่อค่ะ You shouldn't gossip about people behind their backs. Someone's เมื่อกี้ก็เปลี่ยนเป็น their แทนละ Their backs ก็คือหลังของพวกเขามีหลายหลังแล้วนะ You shouldn't gossip. Gossip คือเมาส์มอย About people behind their backs. It's better to just tell them what you're actually thinking. อันนี้เป็นประโยคที่ better said than done. Better said than done คือพูดง่ายทำยากเนาะ You shouldn't gossip about people behind their backs. อย่าไปเมาส์ใครลับหลัง It's better to คือมันดีกว่านะที่จะ just tell them what you're actually thinking คือมันดีกว่านะถ้าจะบอกไปเลยว่าคุณคิดยังไงจริงๆ จริงๆเนี่ยคือคำว่า actually actually แบบว่าจริงๆนะคะใช้ขยายกริยากริยาในที่นี้ก็คือ think เนาะคิดยังไงคิดจริงๆ what you're actually thinking. Well, it's better to just tell them what you're actually thinking. มันดีกว่านะถ้าจะบอกเขาไปเลยว่าคุณคิดยังไงจริงๆบางทีเราก็ประโยคนี้ก็ดูตามกาลเทศะแล้วกันนะคะฉันคิดยังไงฉันว่าหัวแกเนี่ยเหมือนสไปเดอร์แมนฉันอยากจะพูดมานานแล้วแต่ว่าฉันพูดไม่ได้เดี๋ยวแกเสียใจ คือประโยคนี้ก็ใช้ไม่ได้นะคะบางทีก็ต้องปรับตามกาลเทศะนะทุกคนคำศัพท์ก็เรียนกันไปแล้วออกเสียงก็เรียนกันไปแล้วนะคะทีนี้นะคะเราจะมาทบทวนพูดไปพร้อมกันอีกครั้งเพื่อให้คุณจำได้นะคะมีสตินะคะเอาไปใช้ต่อได้เลยค่ะพร้อมแล้วอ่านพร้อมพลอยนะคะ To have second thoughts. She was having second thoughts about getting married. เชื่อมเสียง She was having second thoughts about getting married. What do you want to do now? Don't have second thoughts. เอา wanna บ้าง What do you wanna do now? Don't have second thoughts. To jump the gun. Keep calm. Don't jump the gun. Don't jump the gun. Think carefully about it first. About it. Don't jump the gun. Think carefully about it first. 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 Think carefully about it first. Absent-mindedness. In a moment of absent-mindedness, I threw my keys in the bin. In a moment of absent-mindedness, I threw my keys in the bin. Threw, threw. I threw my keys in the bin. Keys in the bin. In a moment of absent-mindedness, I threw my keys in the bin.
In a moment of absent-mindedness, I shouted at him without mindfully thinking. In a moment of absent-mindedness, I shouted at him without mindfully thinking. Behind someone's back. Do not talk behind someone's back. You shouldn't gossip about people behind their backs. It's better to just tell them what you're actually thinking. It's better to just tell them what you are actually thinking. Actually, actually, actually thinking, thinking. ตอนนี้นะคะเราก็ฝึกกันมาครบแล้ว ถ้าคุณชอบประโยคแบบนี้อยากเห็นตัวอย่างอีกเยอะๆนะคะพลอยได้รวบรวม 1,000 ประโยคที่คุณสามารถใช้สื่อสารใช้พูดภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันได้อีก 100 สถานการณ์ ทุกประโยคเนี่ยมีตัวอย่างการใช้นะคะ มี pattern ที่คุณจะเห็นแล้วคุณเอาไปสื่อสารได้ มีคำศัพท์ที่คุณจะได้ใช้แน่นอนในชีวิตประจำวัน ดังนั้นถ้าใครนะคะอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็ add ไปได้ที่ Line @englishsmile @englishsmile เป็นเจ้าของคู่มือพูดอังกฤษมั่นใจ Magic Talk หรือแบบเสียงอ่านนะคะ Magic Talk Audio แบบพลอยพูดคุณพูดตามพลอยพูดคุณพูดตาม แบบนี้นะคะช้าๆ ทีละประโยค ซ้ำๆบ่อยๆ เปิดฟังได้ไม่หมดอายุนะคะ ถ้าใครสนใจก็ add ไปได้ที่ Line @englishsmile ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ กับการพัฒนาภาษาอังกฤษทุกๆวัน แล้วก็ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนในเพจนี้นะคะ แล้วก็ขอให้มีวันที่ดีค่ะ สวัสดีค่ะ บาย แต่งดีแต่งไม่แล้วอ่ะโอ้ยอะไรลิ้นพันกันเอาใหม่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอ่ะประโยคนี้นะคะ แปลว่า หากหนึ่งสองสามแกอย่าสองจิตสองใจเปลี่ยนไป อ่ะ in a absence of โอเค ต่อค่ะ โอ้จบแล้วนี่หว่า
Don't give me up, I seen the light, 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 light.
เอาใหม่เอา ใหม่
I see the reason in the night.
In a moment of absent-mindedness
Close my
อ่านผิดหนึ่งสองสาม
eyes, I just need you by my side.
In a moment of absent-mindedness อ่านผิดละเอาใหม่หนึ่งสองสาม In a moment
Yeah, my heart gets cold, I need you more than you know. After all the time that's passed, is it wrong to say I want you back? Yeah, my heart gets cold, I need you when the lights go low. No love wasted if you.